โยโลก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมสกายคิง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Call of Duty นะครับโอเคถ้างั้นเราจะไปเริ่มกันเลยละกัน วันนี้เรามาพร้อมกับเพลงนะครับ วันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ ดูมาดีๆแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ขอเพิ่มเสียงเบาเสียงก่อน โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะ ระหว่างรอก็ฟังเพลงนะครับ โอเคมาแล้วครับ โอ้ด่านนี้ไม่ค่อยถนัดนะแต่ก็ใช้ได้อยู่ เล่นไปยาวๆนะครับ ยังไม่เริ่มนะครับนี่โอเค เรามาซ้อมอะไรรอก่อนแล้วกัน หรือว่าเริ่มแล้วเนี่ย เราผู้เล่น รอไปรอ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  รอไงครับรอไงรอไงรอไง เฮ้ยเขาจุบคอฮับตูเฮ้ยยา โอเคเริ่มมานะ เออ อัดอยู่ปะเนี่ยอัดอยู่นะ โอเคนะครับ ไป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 ครั้งนี้ไม่ใช่การซ้อมนะครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรแทรกเข้ามานี่ไม่ใช่เพลงขอโทษนะครับ เก็บหนึ่งกูตาย คลิปนี้คำหยาบเยอะก็ ช่างมันนะครับ แตก มีหนึ่งมีหนึ่ง ฮึบ แตก เดี๋ยวนะ แตก แตกนะ เลือกตายไม่น่าโมไตนี่แล้วครับ ครั้งนี้เราจะครองที่ทุยครั้งนี้เราจะครองที่หนึ่งนะครับ อ๋อ รถระเบิดอุ้ย มันอยู่บนหลังมันอยู่บนบ้านนะครับ กูตายอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวนะ มาดิ ใครฆ่าวะ โอเคนะครับ ยังวะ ไป ให้เพื่อนเราฆ่าโอเคสวย เฮ้ยมีคนวางป้อมปืนนะ เดี๋ยว ตอนนี้มี35แต้ม น้อยมาก เฮ้ยด้านหลัง ไหนอะ หลังเหรอ ไหนวะ ไหนวะ ไม่อยู่นี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยหาย เดี๋ยว ฮึบ กูเจอละ แตกสอง โอเค เดี๋ยว เฮ้ยนี่มึง ยิง โอเค เดี๋ยวจะวาง airdrop นะ โอเค โอเคตาย แต่ว่าไม่ได้นะครับ ตุ๊บ มันจะแข่งมีดนะ เฮ้ยของกูนี่เอา ยังอะ เดี๋ยวของเอาของก่อนนะครับของนะ ดูมันใช้มีดนะครับโอเคอยากเล่นแบบนี้ใช่ไหม เฮ้ยไอ้เชี่ยของกู เดี๋ยวนะ missile ลงมั่งเลย ฮึบ ตูมตายหนึ่ง โอ้ยตอนนั้นโอ้ยเอ้ามันเอาคืนโอเค ฮึบ โอเคเสียดายของเว้ย ตาย สวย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 ไปไปไปตอนนี้ทีมเราได้41แต้มแล้วครับ ไม่มี เดี๋ยวนะ โอ้ยหาย ยังวะ มา โอเคไม่มี เอาเฮ้ยบักเฟสป่ะ ตายโอเค เดี๋ยว
เกงไม่อยากซักหนูต้องใส่ไปพรุ่งนี้
โอเคนะครับ เดี๋ยว ฮ่าฮ่า ก็มากนะ ที่หันหลังเอา ที่หันหลังให้ศัตรูอ่ะที่หันหลังให้ศัตรูอ่ะ ฮึบ พุ่ง มาดิมา ดิเอาเฮ้ยอะไรวะฮะ เอาชนะแล้วโอ้เย่ โอเคใครจะได้ที่หนึ่งนะ พ่อผมได้นี่จบ ถ้าผมไม่หลบแบบนี้เนี่ยผมตายแน่นอนดูดิมันอยู่กับสองคนเลยตรงนี้อีสามด้วยถ้าผมไม่ขายตอนเมื่อกี้ ใครได้ที่หนึ่งเนาะ พอได้หนึ่งครับ โอเค ได้ของนะโอเคเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะครับขออนุญาต ไป เข้าห้องน้ำนะครับ โอเคครับ โอเคมาแล้วนะครับ โอเคไปเริ่มมันต่อเลยครับ ไม่รู้นะว่าเสียงเพลงจะดังจะทำให้ไม่ได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ โอ้ยหมาลอง หมาบ้า เป็นไรวะ ปักหมา ทำไมฉันดูแย่ มาถึงจัดแล้วเรียบนะครับ โอเคแตก จัดการเรียบนะครับตอนนี้หมาก็ร้องนะครับ ปองปองปอง โอเคครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮึบ ปะทุกขยาวะหัวหัว เออตาย ถ้าโคทางข้ามพาม แตก โอเค มาเพลงใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ค่ะคอ เฮ้ย ทำไรเพื่อนกูทำ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนี้ ตื้อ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  กูตายโอเค ทำอะไรบ้านกู ทำอะไรบ้านกู ปล่อยมิสไซล์ ระดับอัลติเมท ตุ้ม เว้ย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  what the fuck is that? What the fuck is that? ชุงขชุงกูแตก โอ้ย ผมต้องกดค้ามทุยค้างห้ามจำไว้เอ่ยห้ามจำอะไรหรอก เฮ้ยมึงมาทำไมบอกไอ้บ้านนาแล้วนะน้องเฮ้ยมอง เฮดช็อก โอเคอย่า ปราบมี่อย่า ไหนว่าเครื่องบิน โอเคนะครับ ตูมแตกแตกนะครับแตกรัวๆ มองแต่ทางซ้าย เดี๋ยวตายได้ไงมันอะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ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  สารทิศแล้วที่นี่โอ้โหโอ้โหขนาดตายกูยังได้คิวโอ้ my god โหดเกินไปแล้ว <laughs> บางคนบอกว่าโตเหร ใช่แบบนั้นนะเนาะ กูตาย เออมันก็ตาย มา Is it over? What the fuck is that? ล้างบางครับล้างบางล้างบาง ล้างบาง ล้างบางพวกศัตรู นะ ไอ้เชี่ยนี่มันนิวเคลียร์นี่เนาะ แต่มันก็ได้คะแนนเยอะแล้วผมต้องห้ามตายแล้วนะ กูตายจนได้ ไม่นะมันจะ50แล้ว กูยัง30กว่าอยู่เลย ผมต้องปาทางนี้ มึงทำอะไรเพื่อนกู ออกมาดิ เชี่ยแล้ว กูต้องล้างบางด้วยมีดแล้ว เฮ้อ กูตาย มันแพ้แล้วมั้งไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับ เล่น3ตาพอแล้วนี่แค่นี้คลิปก็ยาวแล้ว กูจะ เอ้ยเดี๋ยวนะ กูตายจนได้ ทำไมมันต้องนอนเนี่ยเอาแพ้จนได้อะ เพลงก็จบ เพลงใหม่ โอเคนะครับ คิดในใจ คิดในใจ เฮือ มาอีกตาหนึ่งนะครับ บาน้ำมากินแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมระหว่างนี้ก็ฟังเพลงผ่อนคลายนะครับ โอเคนะ เกมนี้รีบและซีเรียสและกูเกลียดด่านนี้ด้วย เฮ้ย yeah ไอ้ไรชิคุชิ โอ้เฮ้ยไอ้เชี่ยเพื่อน ไประเบิดมันทำไม วีเพลย์มาเกอร์ ไอ้ไรชิคุชิ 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 ไอ้ไรไอ้ไรชิคุไอ้ไรชิคุชิเอ้าเฮ้ยเอาหาย ไอ้ไรชิคุชิ ไอ้ไรชิคุชิ เอ้ย เฮ้ยมาเนี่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 ยอย่างน้อยฆ่าได้อะโอ้เชี่ยเก็บสองสามเลยเหรอไม่เก็บหนึ่งอะไร เฮ้ยเชี่ยตกใจ แตก ตายเลยไป วิ่งเพลมาเกอ ไอไรชิเกอเช มาระเบิดไฟมา โปรโรเตล มาราตาใบเชงคงชองควารามังกะบังกังกะละนังกะนังกะฮิเชโนวักกัง เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ไม่โดนหรอกไอ้ควาย กูตายแล้วกูตายแล้วเออ นี่นะมาเนี่ย จะจบแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับรอ airdrop โอเค airdrop มานะครับ เปิด ได้อุ้ย
ของเรามีไหมจ๊ะ
โอเคนะครับ อยากได้นี่อะ เดี๋ยวไปอึ๊บ เจอไหมเจอโอเคนะครับ แล้วก็ มา ไม่โดน โอเคครับ เฮ้ยเนอนี้ ไอ้นี่แหละที่ผมหาเนี่ยเดี๋ยวนะ600ก็แต้มเองเหรอ แต้มเดียวก็ได้นี่นะ เฮ้ยที่มันได้30อีพอยต์แล้ว ปั๊ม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  วิ่งเพลงมากอะ หุ่นยนต์บ้า ไอ้ไรคือชี้ไอ้ไรคือชี้ ไปไหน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  แตก ช่าง อ๋อสวัสดีครับ บงบงบง พุ่ง ลิวโชเคน ลิวโชเคนลิวโชเคน ลิวโชเคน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  กุดอ้าวมันหน่อแพ้แล้วอ่ะ เบลอ เบลอทำไมตอนกูไม่อัดคลิปเนี่ยชนะแล้วชนะดีเนาะ เดี๋ยวนะ นั่นมันปืนก้นหนักป้อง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  ไม่นะ20 นาทีนะว้าโอ้ my god เคยะ เนี่ยถ้านับรวมๆนะผมได้แต้มเยอะกว่ามันนะ สัก3,000ถ้าคิว ขนาดนั้นอะโอ้ เฮ้ยของใหม่ โอเค โอเค อันนี้ไม่ใช่ ID หลักผมนะนี่ ID รองผมนะ อีก ID หนึ่งผมมีธนูนะครับอันนี้ไม่มี ไม่ได้เอาจากอีเวนต์นะ เดี๋ยวนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ